มาประเด็นถัดมากันบ้างคุณผู้ชมนะครับสำหรับญาญ่า อุรัสยานะครับ งานนี้เนี่ยบอกเลยคุณผู้ชมนะครับนำทีมนักแสดงแน่นเลยเปิดตัวซีรีส์คุณผู้ชมนะครับถ้ำหลวงแต่ที่สำคัญเลยนะครับรายละเอียดของข่าวจะเป็นยังไงไปฟังสัมภาษณ์จากเจ้าตัวพร้อมๆกันเลยครับ
อืม
Thai Cave Rescue นะคะ เป็น limited series ของ Netflix ค่ะ ซึ่งใน limited series ครั้งนี้ค่ะ เราจะลงลึกในทุกรายละเอียด โดยเฉพาะชีวิตของน้องๆ 13 คนที่ติดอยู่ในถ้ำค่ะ แล้วก็จะมาเล่าโดยละเอียดขึ้นแบบว่าแต่ละหน่วยที่เข้ามาช่วยเป็นยังไงบ้าง เราจะแบบ accomplish อะไรบ้าง เราจะ failures อะไรบ้างค่ะ จะแบบเล่าอย่างละเอียดเลยค่ะของหนูกับพี่โดเป็นตัวละครใหม่ที่แบบ
ใช่ค่ะ
fictional character ที่คิดขึ้นมาค่ะ แต่จริงๆอ่ะพวกเราก็เป็นตัวแทนของหน่วยที่ช่วยในภารกิจครั้งนี้ค่ะของหนูก็จะเป็นหน่วย วิศวกรทางน้ำค่ะ ก็จะเป็นเหมือนตัวแทนหน่วยนี้อะไร ก็ขอฝากด้วยนะคะสำหรับถ้ำหลวงนะคะ ภารกิจแห่งความหวังนะคะ วันที่ 22 นี้แล้วนะคะ สามารถชมกันได้ที่ Netflix นะคะ เป็น limited series ที่พวกเราภูมิใจมาก ๆ อยากให้ทุกคนได้ชมกันค่ะ Thai Cave Rescue
ฝากติดตามด้วยละกันคุณผู้ชมนะครับสำหรับซีรีส์ถ้ำหลวงนะครับภารกิจแห่งความหวังคุณผู้ชมนะครับจะฉายไปพร้อมกันทั่วโลกเลยถึง
อืม
190 ประเทศนะครับออกอากาศทาง Netflix
อืมนะคะก็ติดตามด้วยละกันเนี่ยเป็นซีรีส์ดีๆเนี่ยกับภารกิจของ
ครับ
13 หมูป่าของเขานะคะ